เพียงคำสั้นๆแม่รักแม่ไม่เคยแปรไป ใจ
จุดมุ่งหมายในการจัดมี 3 ประการหลักๆนะประการแรกเราต้องการให้ทุกคนน่ะ เคารพรักและก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในปีนี้หมายถึงแม่ของแผ่นดิน ก็คือพระพันปีหลวงนี่ข้อแรก ข้อที่2อยากให้ลูกๆเนี่ยได้แสดงความรัก ความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาของตัวเอง
วันนี้จะตรงกับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านพอดีเลย
อันที่3 เราต้องการที่จะส่งเสริม ให้คนในชุมชนทั้งปลาฝาและบ้านใกล้เรือนเคียงได้แสดงความ
ส่วนหนึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนท้องถิ่นนะครับ
รักความสามัคคีต่อกัน
ก็จะ
ใจดวงหนึ่งยังฝันอ้อมกอดของแม่ไม่คลาย โตมาให้แม่ยินดี คำแนะนำเตือนสอนใจ ทุก
กิจกรรมในวันแม่แห่งชาติของพระบ้านปลาฝาในปีนี้เป็นปีที่ 16 ซึ่งมีเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรมดังนี้ 1. วัดศรีบานเย็นบ้านปลาฝาโดยพระครูวินัยคุณโสพล เจ้าคณะอำเภอหล่มเก่าน้ำหนาวฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าวาดวัดศรีบานเย็น 2. สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานภาค 5 หน่วย ทหารพัฒนา พันเอกอติพรจันบาง หัวหน้าสถานีทำการถ่ายทอดเสียงออกอากาศ 3. องค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาว โดยนายกสุภาวดีเพ็งธงชัย
ใดแม่อยู่ด้วยเสมอ ไป แม่คือดาวบนฟ้า
จากการที่ได้ฟังคำกล่าวรายงาน ขอชื่นชมคณะผู้จัดงาน ที่จัดงานได้เรียบร้อย เป็นระเบียบสวยงามเหมาะสม และกิจกรรมที่จัดขึ้นล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ดีมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
วันวาน แม้วันจะพ้นผ่านในใจมีแม่ตลอดไป สุขไหนก็ไม่เทียบเท่าใจรักของแม่ดูแล แม้โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแม่ยังคงเคียงข้างเรา แม่
ณชุมชนคนสามวัยบ้านปลาฝา ยังมีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง อยู่กัน3คน มีคุณแม่ ลูกน้อยซึ่งกำลังแบเบาะ และลูกชายอีก1คน โอ้ลูกจ๋าลูกแม่วัยแบบอก เจ้าหัวเราะยิ้มร่าน่ารักยิ่ง เจ้าตัวน้อยเกิดมามีค่าจริง เป็นทุกสิ่งเป็นแก้วตาและดวงใจ สองมือแม่ จะประคองโอบอุ้มเจ้า แม่จะเฝ้าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ อ้อมกอดนี้จะปกป้อง คุ้มครองภัย ให้ลูกรัก เจริญวัย ไร้โรคา แม่คือครู คนแรก ของลูกรัก เฝ้าฟูมฟัก ให้เล่าเรียนเพียรศึกษา แม่อบรมสั่งสอนแต่เยาว์มา มีวิชาสร้างตัว รู้ชั่วดี หากสิ่งใด ลูกไม่รู้ครูสอนสั่ง จงตั้งใจ รับฟังให้ถ้วนที การศึกษา เล่าเรียนเพียรให้ดี แม่คนนี้คือครูไม่รู้คลาย แม่จ๋าแม่ ลูกกลับมาหาแม่แล้ว
ลูกเรียนหนังสือเก่งแล้วเนี่ยทำงานเก่ง
แม่คือแก้วชี้ทางไม่ห่างหาย
ซื้อชิ้นให้โอ้
แม่คือแสง
ย ทำงาน
ส่องสว่างถึงบั้นปลาย
ทำงานมาแล้วซื้อชิ้นมาให้แม่
ชีวิตลูกสุขสบายในทุกวัน
ป้า
ลูกขอกราบ
เสีย
แทบเท้า
เสียโอ้ยสาธุ
แม่ที่รัก
ลูกหลาน
ลูกประจักษ์
เรียนหนังสือเก่งแล้วทำงานแล้วเนี่ย
พระคุณแม่ ไม่แปรผัน มาบัดนี้ จะดูแล แม่ทุกวัน ทดแทนคุณแม่นั้น ตลอดไป โอม เอ๋
อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย มือไกวเปล แม่นี่จิเฮเพลงกลอง ว่าขวัญเอ้ยขวัญฟ้าอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างตายเอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจน ใหญ่ รักไม่มีขอแม่ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บางเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอง
เรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจัญญพรจันศรี นักเรียนโรงเรียนเมืองราชวิทยาคม อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อเรื่อง เยาวชนรักสถาบัน สู่ความมั่นคง พวกเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเรามีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องบำรุงศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ข้าพเจ้าได้รับการปลูกฝัง ให้มีการแสดงความรักของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสามสถาบันหลักและเทิดทูนไว้สูงสุดของไทย
แม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข
พระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ ข้าพเจ้าได้เห็นเลือดสดๆ แม้ข้าพเจ้าจะพยายามทำสีหน้าให้มั่นคง แต่แววตาของข้าพเจ้าคงฟ้องว่า ข้าพเจ้ากลัวเลือดมาก ฉะนั้นทหารที่บาดเจ็บคงสังเกตได้ ความรู้สึกของเขาที่ว่าต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ คงจะอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลา เพราะเขาปลอบข้าพเจ้าทันทีว่าท่านครับ ผมไม่เจ็บอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าตื้นตันที่คนเจ็บกลับมาปกป้องห่วงใยข้าพเจ้า ห่วงแม้เพียงความรู้สึกของข้าพเจ้าผู้ยังแข็งแรงดีทุกประการ โดยไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลย และอย่างที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังณที่นี้ ย้ำถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้เพราะท่านทั้งหลายได้ช่วยกันปกป้อง และจงใจที่จะให้อยู่ได้ ข้าพเจ้าจึงขอเล่าเหตุการณ์ที่จังหวัดยะลา ที่มีระเบิดที่จังหวัดยะลา ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าอยู่บนพระพลา ซึ่งสูงจากพื้นดินพอที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อมีเสียงระเบิดตูมขึ้นสองครั้ง ประชาชนที่มารับเสด็จกันแน่น พากันวิ่งหนีกันอย่างอลหม่าน แต่วิ่งไปได้สักครู่ ข้าพเจ้าก็เห็นเขาเหล่านั้นหยุดชะงัก แล้ววิ่งกลับมาในบริเวณพระพลากันเป็นแถว อย่างพร้อมใจ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าพเจ้าลงไปเยี่ยมเขา ทุกคนบอกว่าขอโทษที่วิ่งหนีทิ้งท่านไปก็เพราะตกใจมาก แต่เมื่อได้สติก็วิ่งกันกลับมาเพื่อมาอยู่ด้วย และเขากล่าวว่าถ้าใครคิดจะฆ่าท่านก็ให้เขาฆ่าพร้อมกันไปเสียเลย สิ่งเหล่านี้สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ประชาชน ทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป
เท่าใดแม่อยู่ด้วยเสมอ ไป แม่คือดาวบนฟ้า ส่องแสงรักในคืนมืดมนแม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข ยามเหนื่อยล้ากลับบ้าน กอดแม่เหมือนวันวาน แม้วันจะพ้นผ่านในใจมีแม่ตลอดไป สุขไหนก็ไม่เทียบเท่าใจรักของแม่ดูแล แม้โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแม่ยังคงเคียงข้างเรา แม่คือดาวบนฟ้า ส่องแสงรักในคืนมืดมนแม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข ยามเหนื่อยล้ากลับบ้าน กอดแม่เหมือนวันวาน แม้วันจะพ้นผ่าน ในใจมีแม่ตลอดไป แม่คือดาวบนฟ้า ส่องแสงรักในคืนมืดมนแม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข
พรให้ลูกสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ตั้งใจจะทำในสิ่งที่ตัวเองฝันให้สำเร็จนะคะ แม่จะคอยอยู่ข้างๆคอยผลักดันลูก
เรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นคนดีของประเทศ
ขอให้เป็นเด็กดีค่ะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆค่ะ
เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของทุกคน แล้วก็คนที่รักลูกๆ อยู่ข้างๆรอบตัวเขาค่ะ ให้เขา ทำความดีแล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
วันนี้เรามามอบทุน การศึกษาให้เด็กเพื่อได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้เด็ก ไปเรียนหนังสือให้เด็ก เรียนหนังสือ ไปใช้จ่ายเพราะว่าการเล่าเรียนสำคัญที่สุด เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์มันต้อง มีความรู้ ความรู้ต้องเล่าเรียนก่อน เล่าเรียนให้มีความรู้ รากฐานของชีวิตคือความรู้นี่แหละต้องเล่าเรียนให้รู้เรื่อง ให้รู้ทางโลกเขา
โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแม่ยังคงเคียงข้างเรา แม่คือดาวบนฟ้า ส่องแสงรักในคืนมืดมนแม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข ยามเหนื่อยล้ากลับบ้าน กอดแม่เหมือนวันวาน แม้วันจะพ้นผ่าน ในใจมีแม่ตลอดไป แม่คือดาวบนฟ้า ส่องแสงรักในคืนมืดมนแม่คือความอบอุ่นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข